ควรอย่างนี้ก็คือว่าผมนะครับสั่งสั่งสินค้าเข้าไปนะฮะจำนวนสามร้อยสาม
อาหารเร็วมากๆ วันนี้อยากกินส้มตำหิวส้มตำ ก็เลยชวนคนนี้ค่ะ มากินส้มตำกัน
ดูหน้าดูหน้า
ขอบคุณนะ อุตส่าห์พามากินส้มตำไปไหนกันนะ ร้านอะไรนะ ตำอะไร
สตรอเบอรี่
ไม่ใช่ ตำสตอรี่ ไม่ใช่ตำสตรอเบอรี่ เขาบอกว่าร้านนี้โอเค เราก็เลย มากันมันจะอยู่ เขาบอกว่าดูมาเนี่ย มันจะอยู่เลย แยกพรพระร่วงไปนะคะ เดี๋ยวไปถึงร้านแล้วเดี๋ยวไปดูกันว่ามันอร่อยจริงไหม นี่ แต่ก่อนอะร้านนี้มันคือตำสตอรี่ แต่ตอนนี้มันไม่ใช่แล้วอะ เราต้องยังไงอะ
แยกหรอ
หาใหม่เหรอ แม่จะอยากกินส้มตำ
ก็ลองไปดู ก็ลองไปดู
แล้วตรงไหนอะ
เมื่อกี้
เมื่อกี้มันไม่ใช่ มันชื่อตั๊กตำไปแล้วมันเปลี่ยนแล้ว
ก็เออก็ลองได้
ตำสตอรี่ สุขาภิบาลห้าปิดถาวร แล้วเขาไปเปิดที่คลองสาม เราก็เลยคิดว่า เราคงไม่ไปคลองสาม มันหิวแล้ว เดี๋ยวเราจะ ลองไปตรง ถนนเทพรักษ์ มันจะมีร้านส้มตำอยู่ร้านหนึ่งเผื่อมันจะโอเคเนาะ
จาน
เมื่อกี้มองจากฝั่งตรงข้าม ร้านที่หมายตาไว้ก็เหมือนว่าจะปิด รู้สึกเสียใจ มาลุ้นกันดีกว่าค่ะว่าปิดไหม ขอให้ไม่ปิดเถอะ อยากกินส้มตำมาก โอ้ยเออใช่ร้านนี้แหละ สายแซ่บ
ปิดสองวัน
แล้วก็ ปิดสองวัน แล้วก็ไม่ได้กิน คืออะไรอะอยากกินส้มตำ เออ มีที่ไหนอีกอ่ะ
ร้านเรื่องราว
ฮะ
ร้านเรื่องราว
อยู่ตรงไหน
แถวบ้านเรา
ฮะ
อีกร้านที่
อุ้ยไม่อร่อย ไม่อร่อยไม่อร่อย
ไปคอบอไหมรถไม่ติดแต่ไม่รู้มันปิดหรือเปล่า
อืม
จำได้เปล่ารู้จักว่า
จำได้จำได้ เออ ไปไปลุ้นกัน แยกคอปอแล้ว ดูว่าไอ้ร้านที่ ไม่ได้ตั้งใจจะมาตั้งแต่แรก แต่เป็น แต่เป็นช้อยให้เลือกว่า เออ ร้านนี้ก็ได้เนี่ย
ช้อยที่สามวัดพระศรีนะครับ
ช้อยที่สามวัดพระศรี
ได้กินแน่นอน
ไม่ใช่ อันเนี้ยช้อยที่สาม วัดพระศรีเป็นช้อยที่สี่
โอเค
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวดูตรงนี้ก่อนนะคะ ก็ตอนนี้ก็แล้วใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วนี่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 
ผมว่าแป้งไปนิดนึง ก็คลองสาม
เออ นี่มันก็ใกล้คลองสามแล้วนะ สุดท้ายก็จะไปตามสตอรี่คลองสามไหม แยกคปออีกนิดนึงก็คลองสามแล้วอะ
ไม่เอาไอ้ตรงนี้ใกล้กว่า
วัดพระศรีใกล้กว่าเหรอ
โอ้เยอะใกล้กว่าเยอะ
เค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 
ไปสตอรี่วัดภาษีอะ
จ้ะ
ถ้าคลองสามนี่ก็นะ
อ่ะนี่
เงียบเหงามากเลย
เรามาลุ้นกันแต่ว่าดู
โอ้ย
ดูแล้วมันวังเวง
น่าจะต้องไปนู่นว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยมีความหวังใช่แล้ว
อุ้ย ทำไมต้องขับรถกระชากขนาดนี้
จังหวะเลื่อนครัวเข้ามาเอ้ย <laughs> พูดผสมกับครัวไทย จังหวะเลื่อนเบาะเข้ามา
เวียดนาม my heart
โอ้มันมีตั้งหลายอย่าง
ไม่ไม่จะกินส้มตำ
อืมนี่แม่งเจ๊งหมดเลยอะ อนูเพชรช็อป
โอ้ร้านมันเงียบเหงาจริงๆนะ
ใช่
แล้วดูแบบโอ้โห
อยู่ได้นี่ต้องมีแบบ
ฮ่าฮ่าร้านเปิดจ้า
เฮ้ยเอาร้านอะไรเนี่ยมันมีสองสองร้าน
ลองดูก็มันเปิดทั้งสองร้านเลย
เออก็ใช่ไงจะกินอะไรจะกินมันไหน
อุ้ยดู มีตำอยากกินส้มตำแต่ว่า
แต่ส้มตำมันก็
น่าลองเนาะ เย่ อ่ะร้านนี้ไม่เคยกินแต่ก็ลองค่ะ ลอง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  เผื่อมันจะโอเค อุ้ยเมนูเขาหน้าตาดี เฮ้ยเขามีซุปเปอร์เล้งด้วยอ้า ดูเมนูอันนี้ นี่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  มีตำไข่เค็มที่ป้าชอบด้วย
ออกปักเป้า
เย่
ตำผักหวานด้วย
เอาเหอะ
เรื่องอะไรนั่นแหละตรงนี้เลย
ใช่ ในที่สุดก็ได้มากินที่ร้านส้มตำอร่อยหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวต้องพิสูจน์กันนะคะเมนูแรก ตำมะม่วงมาแล้ว ชิมดีกว่า สองก็มาแล้วนะคะ
เออใช่มั้งครับ
ยำผักบุ้งกรอบเมนูนี้เนี่ยเขาให้สามดาวเลย
พอพอดีก็ไม่แน่ใจมันมีอยู่สามช่องทางเลือกอ่ะใช่ครับสีเขียวอะฮะ
ที่ร้านเขาให้สามดาวเลยค่ะ
อ๋อควรอย่างนี้ก็คือว่าผมนะครับสั่งของสินค้าเข้าไปนะฮะจำนวนสามร้อยสามรายการ
อาหารเร็วมากๆอันนี้เล้งนะคะ
เป็นจำนวนเงินสี่ร้อยเจ็ดสิบสองบาทแต่ว่ามันมีอยู่รายการหนึ่งอะครับครับครับ
นี่ มาแล้ว โอเคค่ะขอบคุณค่ะอันนี้ก็ไส้กรอกอีสาน อันนี้ก็ผัดหมี่โคราชโอ้โห อันนี้คืออาหารที่กินกันสองคนนะคะ คิดว่าเหลือเอากลับบ้านค่ะ อืม ทีนี้ก็ได้ ทีนี้ก็ได้เวลาชิมแล้วนะคะ จะอร่อยไหม อืม หน้าตาน่ากินมากเลย อืม อร่อย อร่อย
ครับผม
อร่อยสุดๆค่ะ ร้านนี้ถือว่ากิน กินตำมะม่วงเข้าไปแล้วก็คือโอเค อร่อยนะคะ เดี๋ยวมากินด้วยกันเนาะ
ผมกับ ยู ที ที เอ พี อาร์ สามศูนย์ สามศูนย์ครับผม โอ้มันเหมือนกับว่ามันเป็นของค่ายค่ายไหนสักค่ายไม่แน่ใจยูนิหรือเปล่านะ
อืม
อ่าใช่ซื้อครบซื้อครบสองเก้าเก้ามั้งครับมันจะได้ เอ่อลดสามสิบบาทตอนนี้ผมก็เลยไปเพิ่มจำนวนสินค้าเข้าไป
อันที่เป็นเนื้อสัตว์ก็เอาไว้ให้
จนกระทั่ง ได้ในในเงื่อนไขของโปรโมชั่น
ประสงค์ชิมเนาะ ส่วนเราก็ชิมอันที่มันเป็นผัก
เสร็จแล้วตอนนี้ ก็ตอนสั่งก็ดันกดยืนยันไปเลยก็กดชำระเงินไปเลยครับมันก็เลยไม่ได้ใช้โค้ดเลย
อันนี้ก็คืออันที่เรียกว่าผัดหมี่โคราชนะคะ
ก็เลย ไปสะสมเพิ่มประมาณนั้น ครับ ครับ แล้ว แล้วจะมีแล้วจะมีเอ่อในการแจ้ง
อืม
มีช่องทางสื่อสารไหมครับว่า
อันนี้ก็ดีอร่อย
มันจะไม่ได้ได้อย่างไร
อันนี้ไป ข้าวเหนียวเขาก็หอม ตำมะม่วงนี่คือกินคนเดียวใช่ไหมป๊าป๊าไม่กินด้วยใช่ไหม
อืมเอาเลย
อร่อย
อืมโอเคผ่าน
ดีจัง
ไม่เล้ง โหมันชุดใหญ่มากเลยเนาะ
เอาเล้งด้วย อันนี้ใหญ่กินไม่ไหวหรอก
อันนี้ก็ใหญ่
เล้งรู้แล้วว่ามันใหญ่ก็กะว่าจะ แบ่งกลับไง
อืม
เอาไปให้ลูกไง ขอบคุณครับ
เอาหมูไหม
ไม่เอา อืม
ได้ไหม
อืม คิดถึงตัก เห็นเล้งแล้วคิดถึงตัก นึกถึงเล้งของตัก
อืม ตังก็ได้ครับ
หลังจากหลังจากพายุผ่าน ไม่หมดค่ะ กลับบ้าน เป็นยังไงคะ ที่สั่งมา
อร่อยครับ ตอนนี้พูดไม่ออกเต็มล้น
ไม่หมด
อืม
สารภาพเลยว่าไม่หมด
แต่ก็ได้กินครบทุกเมนูนะ ถือว่าประสบความสำเร็จ แต่ว่าตอนนี้พ่ายแพ้ พ่ายแพ้ข้าศึก
ไปแบกค่ะ สั่งเยอะเกินไป อร่อยนะ อร่อย แต่ว่าเหมือนที่บอกค่ะ ไซส์เขาใหญ่ แล้วก็พวกเรามากันแค่สองคน เราก็เลยกินไม่หมด ต้อง ขนกลับบ้านค่ะ ห่อกลับ เราก็จะไม่ทิ้งนะคะ เพราะว่ามันไม่ควรกินทิ้งกินขว้างค่ะ มื้อเย็นยังได้อีก เอากลับบ้าน เราจะกลับเลย หรือว่าเราจะไป ไปไหนต่อ ไปไหนนะ
ทุเรียน
ซื้อทุเรียน ละ โอเค คือ
เนี่ยมันต้องมีคนเอารถไปใช้แน่
คือมีคน อิ่มจากส้มตำแล้วมีคนบอกว่าเราต้องไปดูทุเรียน ทุเรียนค่ะ แล้วก็บอกว่าจะลดพุงเนาะ คนเราจะลดพุง เดี๋ยวเราไปกินทุเรียนกันแล้วกัน ดูซิมันจะลดพุงได้ไหม
กินทุเรียนรสพุง
พูดว่าอะไรนะ
แม่แอนบอก
อ๋อ กินทุเรียนเพื่อให้มันเบิร์น เพราะว่าแอนบอกไว้ แอนคะ แอนบอกอะไรพี่ส่งคะ แอนเอาความคิดอะไรใส่หัวพี่ส่งว่า กินทุเรียนเข้าไปแล้วมันจะทำให้ burn แล้ว burn แล้วจะลดพุง แอนต้องมาแก้ไขความเข้าใจใหม่นะ ขึ้นมาจากภูเก็ตเดี๋ยวนี้เลย อะไรนะ มื้อเย็นไม่ต้องกิน เราจะลดความอ้วนเพราะว่าเรากินแต่ผลไม้ อย่างนี้ใช่ไหม แต่ผลไม้นั้นคือ ไหวแล้วแอน ไม่ไหวหนักมาก ขึ้นมากรุงเทพเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวส่งค่าตั๋วไปให้ โอเคเป้า แล้วตอนนี้ก็เป็นขากลับ ขากลับที่พวกเราจะไปตามหาทุเรียนกัน เพราะเมื่อกี้รู้สึกว่ามีคนได้เล็งทุเรียนไว้แล้วตอนขามา ใช่ไหม ร้านนั้นใช่ไหม จริงๆ คนเนี้ย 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 คนเนี้ยอยากไปกินกาแฟ อยากจะไปนั่งร้านกาแฟอีก แต่มีคนนั้นน่ะ คนนั้นน่ะ คนนั้นเขาบ่นว่า ยังจะไปต่ออีกเหรอ กินเสร็จแล้วยังจะไปต่ออีกเหรอ ความชอบคนละอย่าง แต่คนนั้นน่ะเขาชอบทุเรียน เขาก็เลยจะไปหาทุเรียน อย่างเงี้ยไปหาได้ ไปหาได้ แต่ว่าคนเนี้ยจะกินกาแฟบ่น ชี้ไหนยังไงสิ
อะไร
คนทำธุรกิจอ่ะเขาต้องยังไงนะ มันต้องมี vision อะไรบ้างในการที่มองแล้วแบบว่าเออ จะทำธุรกิจได้ดีอ่ะ
ก็ต้องรู้ก่อนลูกค้าอยากได้อะไร
อ่า
แล้วเรามีเรามีอะไร
ดูเทรนด์ไหมดูเทรนด์ไหม
ต้องมองขาดด้วยนะต้องมองขาดด้วย
อืม
อย่าไปหลงกับ รูปรสกลิ่นเสียงนะเราต้อง เข้าใจในสิ่งที่ลูกค้าต้องการ
แสดงว่ากระแสไม่ต้องอิงมากอย่างนี้หรอเป็นไปได้เหรอ เดี๋ยวนี้ยุคนี้ไม่อิงกระแสอะ
กระแสอิงได้แต่ว่ามันไม่ใช่มันไม่ได้เป็น ตัวหลักเพราะว่าถ้าเราอิงกระแสมากๆความยั่งยืนมันก็จะอาจจะอาจจะนะอาจจะไม่เกิด แต่ถ้าเราอิงไปเรื่อยๆอิงไปเรื่อยๆกระแสอะไรมากูอิงได้หมดเลย อ่าอันนี้ก็อาจจะเป็น ความชาญฉลาดของเจ้าของธุรกิจนะ แต่ว่า สุดท้ายแล้วเราต้องเข้าใจลูกค้านั่นแหละ แล้วก็ดูว่าเราอ่ะมีอะไร แล้วมันต้องเป็นจุดใหญ่ด้วยนะเข้าใจเข้าใจแต่ละเครื่องมือเนี่ย เข้าใจสินค้าก็เปรียบเสมือนเป็นเครื่องมือนะ ที่จะเปลี่ยนจากสินค้าเป็นเงิน เราก็จะต้องเข้าใจสินค้าต้องเข้าใจเครื่องมือของเราอย่างอย่างแท้จริง เราไปตอบเขา ตอบความต้องการของลูกค้าให้ได้อย่างแท้จริง แต่ตอนนี้ทุเรียนมันหมดไปหรือยังไม่รู้
เดี๋ยวนะ เรากำลังคุยซีเรียส แล้วนางก็วนกลับมาเรื่องทุเรียน อันนี้เขาเรียกว่าเป้าหมายชัดเจนมาก นั่นแสดงว่านอกจาก นอกจากจะมีเครื่องมือแล้ว
โยนเข้ามาได้แบบ <coughs> เข้มแข็ง
เป้าหมายก็ต้องชัดเจนด้วยใช่ไหม
โยนเข้ามาได้อย่างเข้มแข็งมากอันนี้ก็ถือว่าเป็น เป็นความสามารถนะ <coughs> ของการ ขายของ
อ่ะ
โยนชุบเข้ามาโอ้เนียนเลยนะ เนียนเลย
ก็มันคือเรื่องจริง คนเราจะทำธุรกิจเนี่ย นอกจากจะมีเครื่องมือที่ดีแล้วเป้าหมายต้องชัดว่าเราทำเพื่ออะไรด้วย ใช่ไหมพอเป้าหมายชัดแล้วเราก็จะ เขาเรียกว่าอะไรอะโฟกัสไปที่เป้าหมายนั้นแล้วก็เดิน
กลยุทธ์มันจะเกิดกลยุทธ์มันจะเกิด
อ่า กลยุทธ์มันจะเกิด
ใช่เป้าหมายต้องมาก่อน แล้วที่เหลือเดี๋ยวกลยุทธ์มันก็จะเกิด แล้วเป้าหมายไม่ชัดนะกลยุทธ์สเปะสปะ ทำไปเถอะล้านเจ็ดสิบเอ็ดแสน ทำแม่งทุกวิธีทาง ทำหมดทุกอย่างแต่ว่า ไม่โดน ยิงไม่ตรง
มันก็เหมือน มันก็เหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะ ขยันตกปลาในบ่อที่ไม่มีปลา มันก็จะเหนื่อยเปล่า
ใช้เหยื่ออีกนะ
เปลือง
บ่อบ่อมันมีปลาแล้วใช้เหยื่ออีกนะ สารพัดเหยื่อเอ๊ะทำไงนะมันไม่ได้สักทีเปลี่ยนเหยื่อเปลี่ยนเหยื่อ เปลี่ยนเหยื่อเพิ่มขนาดเหยื่อโอ้โหนี่อันนี้ก็จะเจ๊งเลย
ทุเรียน และแล้ว เราก็ เจอเป้าหมายของเรา คือทุเรียนค่ะทุเรียน นี่ข้างทางเลย อันนี้ก็คือกำลังจะแบบพยายามจอดแนบๆใช่ไหม มันขาวแดงอะค่ะ มันจอดไม่ได้ต้องไปข้างหน้าอีกนิดนึง
อันนี้ออกสื่อไหม
ออกสื่อค่ะ
สื่อเราก็ควรปฏิบัติตามกฎหมาย
นี่ไงนี่ไง ทุเรียนหมอนทอง รับประกันเนื้อเออเออลูกใหญ่เชียว ตึ๊บเขาบอกรับประกันเนื้อ
น่าจะแพง
เราลงไปดูกันเถอะ
แต่เราก็
อันนี้คือการ นินทาลับหลังนะ คือการนินทาลับหลังนะคะ จริงจังมากกับเรื่องทุเรียน ไม่มีปล่อยผ่าน เดี๋ยวมาดูกันนะว่า ทุเรียนที่เขาเล็งตั้งแต่ขาไปเนี่ย จนกระทั่งขากลับก็ยังจำตำแหน่งได้เนี่ย แล้วจะต้องแวะให้ได้เนี่ย เนื้อและรสชาติจะเป็นอย่างไร สมกับที่เล็งไว้หรือเปล่า ก็เดี๋ยวรอค่ะ เดี๋ยวรอดูกัน ป้า ป้าหมาเนี่ย ทำให้ได้ทุเรียนหมอนทอง
อืม
เป็นยังไงคะ เมื่อกี้เห็นแอบเห็นว่าชิมด้วย
อืมก็รสชาติก็ดีนะเนื้อดีฮะรับประกันเนื้อก็ ก็ถือว่าเขาไม่ไม่หลอกลวงฮะอย่างบางเจ้าที่เพิ่งเจอประสบการณ์ล่าสุดนี่บอกว่าหมอนทองนะฮะแต่ว่า
หนุนไม่ได้เหมือนเมื่อกี้
ซื้อเสร็จ เออ <laughs> ไม่ได้
เมื่อกี้หนุนแล้วดีเลย
แม่งเอ้ยเจอชะนี <laughs> ซนชิบไปนะฮะสรุปอ่ะ ลองกันเลยดีกว่านะรีวิว อืม
เป็นยังไงคะ บอกแอนด้วยนะว่ามันจะทำไมนะ
อืม
มันจะทำให้ลดพุงใช่ไหม
เบิร์นเบิร์น
<laughs> จำมากเลย คอนเซ็ปต์แบบนี้จำมากเลย
อือฮึ
อร่อยใช่ไหม
มันก็ ถ้าเป็น กาแฟก็เป็นเอสเปรสโซ่หวานน้อยนะ แต่ว่าอาจมันอาจจะยังไม่ค่อยจัดมั้งแต่ก็โอเคอยู่นะ ได้อยู่
เขาโฆษณามา
อืม
เราก็ต้องชิม แต่ว่า เอาน้อยๆแค่นี้พอค่ะ
อืม
อืม
เบิร์นเบิร์น กินแล้วเซลล์ดีนะ เซลล์ก็จะเป็นสีทองเปล่งปลั่ง
อร่อย อร่อย ไม่หวานมากแต่เนื้อมันจะนุ่ม
อืม
นุ่มๆ หวานน้อยค่ะ แต่ว่ากินได้ไม่เยอะ กินเท่านี้ก็คือ โอเค หรือว่า เราควรกินเท่านี้ดี
อืม
เราจะอดทนไหวไหม
อืม
หรือเราจะกินหมดนี่ดี ไม่น่าจะรอด
ไม่ไหว
ไม่น่าจะรอด
ไม่ไหว
ไม่ไหวแน่นอน แต่หอม
ไม่ไหวนี่คืออดไม่ไหวนะไม่ใช่ว่ากินไม่ไหว
แต่หอมค่ะ เอามาโชว์ เอามาโชว์ ทุเรียนน่ากินมาก กินด้วยกันนะ แล้วก็จะกลับบ้านแล้วค่ะ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันดีๆ ที่เรามาบันทึกเรื่องราวเอาไว้แบ่งปันกันนะคะ เผื่อว่าลูกกลับมาดู เผื่อว่าคนที่รักเรากลับมาดู คนที่คิดถึงเรากลับมาดูวันที่เราแก่ไปมากกว่านี้ หรือว่าวันที่เราไม่อยู่แล้ว เรื่องราวเหล่านี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งความทรงจำดีๆ ที่เราจะได้แบ่งปันประสบการณ์กันนะคะ สวัสดีทุกคนค่ะ หมอนไหมหมอนไหม อันนี้น่ากินมากเลยต้องชิมนะคะ